HistoryHunt Podcast เล่าเรื่องประวัติศาสตร์ง่ายๆ สไตล์ผมเอง สวัสดีครับ ผมต้าวัฒไทยครับ และนี่คือ ArtHisTalk รายการที่จะนำเสนอและอัปเดตข่าวสารในวงการประวัติศาสตร์และโบราณคดี เพื่อให้คุณไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครนะครับ หลังจากที่ ArtHisTalk ในครั้งที่แล้วนะครับ เป็นการนำเสนอเรื่องราวของการกลับบ้านของทับหลัง 2 ชิ้น ก็คือทับหลังจากปราสาทหนองหงส์แล้วก็ทับหลังจากปราสาทเขาโล้นใช่ไหมครับ ในครั้งนี้ก็ยังเป็นเรื่องราวของการกลับบ้านอีกเช่นกัน แต่โบราณวัตถุในครั้งนี้ไม่ใช่ทับหลังนะครับ แต่เป็นครอบพระเศียรทองคำซึ่งได้รับจากอเมริกาเช่นกันรายละเอียดข่าวจะเป็นยังไงนั้นไปฟังกันครับผม เมื่อวันที่ 2 มิถุนายนที่ผ่านมานายอิทธิพลคุณปลื้มรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมได้เปิดเผยว่าเมื่อเร็วๆนี้ที่ประชุมคณะกรรมการติดตามโบราณวัตถุของไทยในต่างประเทศกลับสู่ประเทศไทยได้รายงานการรับมอบโบราณวัตถุจากต่างประเทศได้แก่ครอบพระเศียรทองคำซึ่งกระทรวงการต่างประเทศเป็นผู้แทนประเทศไทยรับมอบจากชาวอเมริกันและส่งให้กรมศิลปากรเมื่อวันที่ 19 พฤษภาคมที่ผ่านมา โดยครอบพระเศียรทองคำดังกล่าวได้รับมอบจากครอบครัวของนางอีเลและนายเจมส์คอนเนลซานฟรานซิสโกแคลิฟอร์เนียประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นครอบพระเศียรทองคำสร้างจากทองคำ 95% ด้วยเทคนิคการดุนทองและการตีทองมีจำนวนทั้งสิ้น 2 ชิ้นประกอบด้วยส่วนครอบพระเศียรขนาดกว้าง 14 เซนติเมตรยาว 17.6 เซนติเมตรหนัก 12.7 กรัมและส่วนพระรัศมีสูง 12.7 เซนติเมตรเส้นผ่าศูนย์กลาง 4 เซนติเมตรหนัก 29.9 กรัมเบื้องต้นสันนิษฐานว่าเป็นโบราณวัตถุที่สร้างขึ้นในศิลปะล้านนาอายุราวพุทธศตวรรษที่ 20-21 โดยกรมศิลปากรจะนำไปเก็บรักษาที่คลังกลางพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติจังหวัดปทุมธานีเพื่อการศึกษาและการจัดแสดงในนิทรรศการต่อไป สำหรับครอบพระเศียรทองคำเป็นเครื่องประดับพระเศียรของพระพุทธรูปที่แกะสลักจากหินหรือแก้วมักพบกับพระพุทธรูปที่มีการออกแบบเอาไว้เพื่อให้มีครอบพระเศียรอยู่แล้วโดยเทคนิคดังกล่าวพบอยู่ในดินแดนล้านนาปรากฏหลักฐานสำคัญคือพระแก้วมรกตพระพุทธรูปศิลปะล้านนาที่สร้างขึ้นในพุทธศตวรรษที่ 20 เป็นพระพุทธรูปที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อให้มีเครื่องทรงและครอบพระเศียรรวมถึงพระพุทธรูปที่สร้างจากหินสีหรือแก้วองค์อื่นๆในล้านนาเช่นพระเสตังคมณีวัดเชียงมั่นจังหวัดเชียงใหม่ที่แม้ครอบพระเศียรที่ปรากฏในปัจจุบันจะเป็นสิ่งที่สร้างขึ้นโดยเจ้าอินทวิชยานนท์ก็ตามแต่ก็น่าจะมีการสร้างครอบพระเศียรมาก่อนแล้ว อันหนึ่งเทคนิคการสร้างครอบพระเศียรนี้ยังพบในศิลปะล้านช้างด้วยปรากฏหลักฐานเช่นพระพุทธบุษยรัตน์จักรพรรดิพิมลมณีไมหรือพระแก้วขาวซึ่งปัจจุบันประดิษฐานอยู่ที่พระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตและพระพุทธบุษยรัตน์หรือพระแก้วหยดน้ำค้างวัดมหาธาตุจังหวัดยโสธร การสร้างครอบพระเศียรทองคำนี้ยังพบในศิลปะรัตนโกสินทร์ด้วย ปรากฏหลักฐานสำคัญ คือเครื่องทรงของพระแก้วมรกตวัดพระศรีรัตนศาสดารามกรุงเทพมหานคร ได้แก่ครอบพระเศียรในเครื่องทรงฤดูฝน ซึ่งสร้างขึ้นครั้งแรกในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่ 1 และครอบพระเศียรในเครื่องทรงฤดูหนาว ซึ่งสร้างขึ้นครั้งแรกในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3 นอกจากนี้ในสมัยรัชกาลที่ 3 ยังพบการสร้างครอบพระเศียรทองคำกับพระพุทธรูปที่สร้างจากศิลาองค์อื่นด้วย เช่น พระพุทธเทววิลาสวัดเทพธิดารามกรุงเทพมหานคร รวมถึงพระศิลาขาววัดเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนนทบุรี ที่นอกจากจะมีครอบพระเศียรแล้ว ยังมีจีวรทองคำที่สร้างจากเทคนิคเดียวกันด้วย ซึ่งเทคนิคเหล่านี้น่าจะเข้ามาในสมัยรัตนโกสินทร์พร้อมกับช่างจากล้านนา เพราะไม่เคยปรากฏเทคนิคการสร้างครอบพระเศียรเช่นนี้ในดินแดนภาคกลางมาก่อน นอกจากนี้นายอิทธิพลคุณปลื้มยังได้กล่าวต่อไปอีกว่า ยังมีความคืบหน้าจากสำนักงานสืบสวนเพื่อความมั่นคงแห่งมาตุภูมิสหรัฐอเมริกา ที่ได้นัดหมายเข้าเจรจา เพื่อตรวจสอบโบราณวัตถุจากไทย ที่จะแสดงที่พิพิธภัณฑ์ศิลปะแห่งเดนเวอร์ ประกอบด้วยประติมากรรมสำริดจากแหล่งประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งมีแนวโน้มว่าจะเป็นโบราณวัตถุที่อาจได้รับกลับคืนไทยในลำดับถัดไป ทั้งนี้ไทยต้องให้สำนักงานสืบสวนเพื่อความมั่นคงแห่งมาตุภูมิสหรัฐอเมริกาดำเนินการในทางกฎหมายก่อนจึงจะทราบผลในที่สุด ทั้งนี้คณะกรรมการติดตามโบราณวัตถุของไทยในต่างประเทศกลับสู่ประเทศไทย ยังได้หารือถึงการนำทับหลังจากปราสาทเขาโล้นจังหวัดสระแก้ว และทับหลังจากปราสาทหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์ไปจัดแสดงในพื้นที่แหล่งที่มา คือศูนย์ข้อมูลอุทยานประวัติศาสตร์สะดอกก๊อกธมจังหวัดสระแก้ว และศูนย์ข้อมูลอุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้งจังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งเป็นหน่วยงานของกรมศิลปากรที่มีระบบการรักษาความปลอดภัยต่อไป และนี่คือทั้งหมดของ ArtHisTalk ในวันนี้นะครับ เป็นข่าวดีอีกแล้วครับผมกับการที่เรากำลังจะได้โบราณวัตถุกลับมาเพิ่มเติม หลังจากปีก่อนเนี่ยมีทับหลังจากปราสาทเขาโล้นแล้วก็ทับหลังจากปราสาทหนองหงส์กลับมาแล้ว มาปีนี้เป็นครอบพระเศียรทองคำแล้วก็ถ้าตามในข่าวเนี่ยคิวถัดไปก็จะเป็นประติมากรรมสำริดจากแหล่งประโคนชัย ก็มารอลุ้นกันนะครับว่าเราจะได้หรือเปล่า แล้วถ้าได้เนี่ยจะกลับมาเมืองไทยเมื่อไหร่ เพราะว่าในอเมริกาเองในยุโรปเองยังมีโบราณวัตถุอีกเยอะมากที่นำออกไปจากประเทศไทยนะครับ ซึ่งโดยมากแล้วนำออกไปโดยผิดกฎหมายนะครับ ก็มารอลุ้นกันว่าเราจะมีข่าวดีหรือเปล่านะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะครับ ถ้าชื่นชอบอย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วย ถ้าฟังใน YouTube อย่าลืมกด Subscribe และสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ เวลามีคอนเทนต์ใหม่จะได้มีการแจ้งเตือนนะฮะ นอกจากนี้ยังมีอีกหลายช่องทางให้เลือกรับฟังนะครับ ทั้งใน Spotify Google Podcast Apple Podcast Pocket Cast Anchor ได้หมดทุกช่องทางเลยนะครับ เพียงแค่พิมพ์คำว่า HistoryHunt เท่านั้นนะครับอ้อฝากเพจ Facebook ด้วยนะครับ ชื่อเดียวกันเลย HistoryHunt นะครับ กดไลค์กด Follow ด้วยนะครับ ใครมีคำถามอะไร มีคอมเมนต์อะไรอยากจะแลกเปลี่ยน หรือมีข่าวไหนอยากจะรู้ให้ผมไปตามมาให้ คอมเมนต์ได้เลย ทั้งใน Facebook แล้วก็ใน YouTube นะครับ ยังคงคอยตามอ่านอยู่เรื่อยๆ เช่นเคยนะครับ วันนี้ขออนุญาตลาไปเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ